สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าคำทำนายจากหลวงพ่อวรา หลวงพ่อวราเตือนระวังสะพานถล่ม อาตมากลัวในเรื่องของการก่อสร้าง บางทีน่ะเร่งสร้างไป พวกทางด่วนระวัง กลัวมันจะตกลงมาทับรถ ขอให้ระวังอุบัติเหตุ สะพานถล่มในกรุงเทพ ตั้งแต่พระรามสองไปจนถึงวังมะนาว อย่าประมาท และประเทศไทยจะมีการประท้วงกันในอนาคต เกี่ยวกับการขุดคลองคอดกระ จะมีปัญหาคัดค้านประท้วงจากคนในพื้นที่ ต้องเจรจากันด้วยวาทศิลป์ที่ดี แต่มันคือเรื่องที่ดีที่เส้นทางเดินเรือไม่ต้องอ้อม ไม่ต้องกลัวว่าแผ่นดินสยามจะแตกแยก ไม่มีการที่จะถูกยึดไปอีกแล้ว จะไม่มีตกเป็นของต่างประเทศอีก ในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นจะไม่มีแล้ว จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ก็จะมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ควรจะมองว่าการพัฒนาประเทศต้องชัดเจน เรานั้นอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาขับเคลื่อนไปได้ดี ส่วนการส่งออกอาตมามองว่าไม่เลวร้าย ประเทศรอบๆของเรามันเลวร้ายทั้งเอเชีย สหรัฐ ยุโรป และตะวันออกกลาง พวกนั้นน่ะวิบากกรรมเขามาถึง เขาทำกรรมมาเป็นร้อยๆปีแล้ว เศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาดูแล้วไม่เลวร้ายอย่างที่คิด เรื่องข้าวและผลไม้ไม่ขาดแคลน การส่งออกดี เทคโนโลยีพัฒนาดีขึ้น ต่อไปไม่ว่าจะทางจีน พม่า เขมร ลาว เชื่อมถึงกันหมด ดังนั้นเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งสองปีนี้ ไม่มีอะไรเลวร้าย ถึงแม้จะกู้เงินมาแจก คนให้ไปประกอบอาชีพ ในเมื่อตัวเองพูดแล้วว่าจะแจก เราก็วิเคราะห์พิจารณาแก้ไข หมอปลายพรายกระซิบทักแรง ดวงประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนักหนาสาหัส เตือนระวังไฟของมีปีก ใกล้ถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง งูใหญ่ รายการตีสิบเดย์หรือ At ten Day ทางสถานีโทรทัศน์ช่องสาม ดำเนินรายการโดยคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศ เลยชวนหมอปลายพรายกระซิบมาทำนายดวงเมืองในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้หมอปลายพรายกระซิบได้ระบุว่าต้องเตือนให้ระวังโดยเฉพาะช่วงใกล้สิ้นปี วันเลขคู่ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องระวังเหตุเกี่ยวกับเวที อาจมีกระแสไฟฟ้าลัดวงจรเป็นเหตุในประเทศ ล้วนเกิดอุบัติเหตุจากไฟโดยเฉพาะเรื่องของไฟไหม้ จะเกิดในแถบปริมณฑลไม่ใช่ในกรุงเทพ จะเป็นโรงงานสถานที่เก็บของเกิดช่วงก่อนขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นหลังผ่านพ้นมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งที่ต้องระวังจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ต้องระวังของมีปีก สิ่งที่มีปีกอันตรายทั้งหมด โดยเฉพาะเชื้อโรค ถ้าหากมีวัคซีนตัวใหม่เข้ามาก็แนะนำว่าต้องฉีด สรุปโดยรวมภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะแย่กว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความคืบหน้า หมอดูมติตี้ทำนายชะตากรรมประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เตือนชัดระวังภัยธรรมชาติ แม่นยิ่งกว่าตาเห็น หมอดูมติตี้ทายาทของหมอดูอีที หมอดูตาทิพย์เผยคำทำนายถึงสถานการณ์ในประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องดีเข้ามาเยอะ แต่ก็ขอให้ระวังในเรื่องของภัยธรรมชาติให้ดี เข้าสู่ช่วงสิ้นปีแบบนี้ หมอดูหลายท่านหลายสำนักต่างก็ออกมาเผยคำทำนายต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันยกใหญ่ แต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือคำทำนายเกี่ยวกับดวงชะตาของประเทศไทยในปีหน้ากับหมอดูมติตี้ทายาทหมอดูอีที หมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากเมียนมา ที่แม่นจนขนลุกเหมือนตาเห็นได้ออกมาทำนายผ่านทางรายการแฉ ร่วมพิสูจน์ความแม่นด้วยมดดำคชาภาและป้าตือพร้อมด้วยไฮโซหลุย นักธุรกิจหญิงตระกูลดัง ก่อนที่จะไปดูคำทำนายของประเทศไทยป้าตือได้ท้าพิสูจน์ความแม่นโดยการเล่าว่าตามไปดูได้ เลขธนบัตรมาน่ะขออะไรให้ขอจากธนบัตรนี้โทรหาหลุยกำลังปิดดีลก็พูดกับธนบัตรอยู่ที่ปากให้หลุยปิดดีลได้สมหวังหลุยปิดดีลได้ตอนนั้นเลย เขาโทรมาปิดดีลพอดีเลยน่ะ งานนี้ทำเอาป้าตือยอมรับเลยว่าตกใจและ Amazing มาก งานนี้หมอดูมติตี้เผยว่ารู้จากการได้ยินเห็นรูปมีคนมากระซิบ หมอดูอีทีพี่สาวมาบอกพี่สาวมาหา โดยพระที่วัดที่ครอบครัวศรัทธาพบว่ามีพญานาคมาที่วัดถามถึงรู้ว่าชื่อสุยสุยวินหรือหมอดูอีที ไปเกิดเป็นพญานาคชื่อ นาคาปาริตะ วันหนึ่งสวดมนต์อยู่ พี่ก็มาในร่างของพญานาค ให้รับทำงานต่อจากพี่สาว สำหรับคำทำนายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของประเทศไทย ในช่วงหลังเมษายนปีหน้า เศรษฐกิจจะรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองขึ้น ทุกคนแฮปปี้ไปอีก สามถึงห้า ปี แต่มีปัญหาในเรื่องที่ต้องระวังก็คือ หนึ่ง เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมสิงหาคม ให้ระวังในเรื่องของน้ำท่วมกรุงเทพ และทุกที่ สองในสาม ของประเทศ สอง แผ่นดินไหวแรงสุด ห้าจุดแปด ริกเตอร์ ทางใต้ของไทย อาจจะเกิดจากที่อินโด ไทยก็จะมีแผ่นดินไหว ห้าจุดแปด ริกเตอร์ กรุงเทพก็ได้รับผลกระทบ สาม พายุรุนแรง โหรวันชัยทำนายปี หกเจ็ด รัฐบาลเศรษฐา โล่งสบาย ได้มือที่มองไม่เห็น อุ้มสม นายวันชัยสอนสิริ โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กว่า ดวงดาวปีหน้ากับรัฐบาลเศรษฐา ใครจะมองหรือวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสิน อย่างไรก็ช่าง แต่ตนมองและวิเคราะห์ด้วยดวงดาวตามหลักโหราพยากรณ์ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวเกตจะเข้ามาทับดวงเมือง และวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ทั้งดาวพุธและดาวอังคารเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสุภะของดวงเมือง อาจจะมีการกล่าวหาโจมตีใส่ร้ายป้ายสี และมีความขัดแย้ง กันอยู่บ้าง แต่รัฐบาลยังจะประคองตัวไปได้ ไม่มีปัญหาใดที่จะทำให้เพลี่ยงพล้ำ และ เมื่อถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลของนายเศรษฐาจะยืนปักหลักได้อย่างมั่นคงลงตัว ส่วนฝ่ายตรงข้ามไม่มีกำลังใดเพียงพอที่จะต่อกร ดาวอริก็อ่อนแรง ไม่สามารถจะทะลุทะลวงกับรัฐบาลได้ ต้องยอมรับว่ารัฐบาลนายเศรษฐา เขามากับดวงจริงๆ ทั้งดวงดาวที่ยิ่งใหญ่และเป็นดาวสำคัญสำคัญมาชุมนุมเกื้อหนุนกันด้วยมิได้นัดหมาย ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ และดาวมฤตยู มาชุมนุมกันที่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเรือน กระดุมพระของดวงดาว เป็นปฐมบทให้บ้านเมืองเข้าสู่ยุคศิวิไล จะมีมือที่มองไม่เห็น ประดุจว่าเทพอุ้มสม ทำให้เศรษฐกิจสังคมและการเมืองเดินไปได้ด้วยดี อุปสรรคขวากหนามต่างๆ จะถูกพังทลายไปด้วย นายวชัยระบุ